วัสดีค่ะ มาต่อกันที่ EP สอง นะคะกับเป็น Agency ที่ทำทุกอย่างในคนเดียวนะคะ ก็คือเราเนี่ยไปรับงานลูกค้าเนาะแล้วเราเนี่ยดูแลลูกค้าตั้งแต่ต้นจนจบนะคะ วันนี้ก็มาถึง EP สอง ในหน้าที่ต่อมานะคะ ที่ต้องรับผิดชอบ ซึ่ง EP ที่แล้วเราพูดถึง AE เนาะ Account Executive เนาะก็ไปตามย้อนดูกันได้นะคะ ต่อกันที่หน้าที่ถัดมานะคะ เราอาจจะไม่ได้เรียงเป๊ะๆนะคะในการทำงาน แต่ว่า EP นี้เราจะมาพูดถึงหน้าที่ Content Creator นะคะ แล้วก็ Graphic Designer ซึ่งอันเนี้ยเป็นจุดแข็งของเรานะคะสำหรับ Content Creator นะคะ ก็คือการสร้างคอนเทนต์นะเนาะไม่ว่าจะเป็นทั้งรูปแบบการเขียนหรือว่าการทำวิดีโอนะคะ ก็คือเราต้องใส่ Storytelling เข้าไปนะคะ ก็คืออันดับแรกเราก็ต้องทำความเข้าใจกับลูกค้าก่อนเราถึงจะเล่าได้ใช่ไหมว่าเออแบรนด์ของลูกค้าเป็นยังไงนะคะ ซึ่ง tool ที่ใช้เราหลักๆเลยนะคะ เราก็จะใช้ Google Sheet นะคะ Google Slide แล้วก็ Google Trend นะคะ ในการหาข้อมูลว่า เอ้ย ตอนนี้กระแสอะไรกำลังมาอยู่นะคะ ซึ่งจริงๆแล้วก็มีอีกหลาย tool เลยนะคะที่ Content Creator เขาใช้กัน อันนี้ก็สามารถไป explore กันต่อได้นะคะ ก็จะไม่ลงลึกถึงการทำ SEO SEM นะคะ เพราะว่าอันนั้นเราก็จะใช้ specialist ทางด้านนั้นในการทำนะคะ เพื่อผลลัพธ์ที่ดียิ่งขึ้นนะคะ ในส่วนถัดมานะคะของ Graphic Designer หรือว่า Video Editor นะคะ อันนี้เราขอรวมกันเนาะ tool หลักๆที่เราใช้นะคะ ก็จะมี Canva มี Photoshop มี Illustrator นะคะก็แอปในมือถือนะคะไว้ใช้ตัดต่อวิดีโอก็คือ InShot ก็คือเรารักอ่า tool รักแอปพลิเคชันพวกนี้มากนะคะ ซึ่งช่วยทุ่นแรงเราได้มากๆเลย อันนี้ก็ใครที่สนใจสามารถคอมเมนต์ไว้ไว้ได้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาสอนวิธีการใช้แต่ละ tool กัน ซึ่ง Graphic Design Video Editor เนาะเขาก็จะดู brief จากทาง Content Creator อีกทีนึงว่าเขาต้องการอะไรนะคะ รวมถึงก็ต้องใช้skill ที่ตัวเองมีเนี่ยมองภาพให้ออกนะคะว่าเราจะสื่อสารอะไรไปให้ลูกค้าของลูกค้าเนี่ยเข้าใจแล้วก็สั่งซื้อสินค้าของลูกค้าของเราหรือว่าของตัวเราเองนะคะ ปัจจุบันหลายบริษัทก็request ให้ Content Creator เนี่ยสามารถทำ graphic design ได้ด้วยนะคะ ปีหน้าเราจะมาพูดถึงการตลาดแล้วก็การยิง ad นะคะ ก็หวังว่าคลิปวิดีโอนี้คงจะเป็นประโยชน์แล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ bye.